นิยายเสียงเรื่องห่วงสเสน่หาบทที่สิหแสนรักหน้าห้องพักฟื้นกว่าทิน,นพัณนนบจะสอดสายสายตาเข้าไปสอดสองพร้อมกับดูป้ายชื่อที่ติดไว้หน้าห้องจนเจอก็ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงอินทวาถาดาจิรสกุลใครญาติไปไหนของดินกับฟ้าจธอมองรอดช่องกระจกเข้าไป อย่างต้องการจะให้แน่ใจว่าถูกห้องร่างสูงในชุดคุ้นตายืนหันหลังให้เธอมาถูกห้องจริงๆสิทอนอยู่ที่นี่นพันนบถือโอกาสผลักประตูเข้าไปร่างสูงก็หันมามองทันทีนานาสิทอนไม่คิดว่านพันนบจะตามมาซึ่งเธอดื้อรั้นมากไปแล้วคนดื้อย่างเธอต้องถูกทำโทษเสียหน่อยแล้ว เออขอโทษค่ะฉันก็แค่มาสีทอนขยับเธอก็เห็นหนุ่มอีกคนนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่ฟ้าหญิงสาวตื่นตะหนกเราเห็นสีหน้าสุดของสีปาก็รีบเดินอ้อมไปหาเขาและพอความคุ้นเคยกันมาสักพักใหญ่ๆเธอจึงไม่ลังเลที่จะกาะแขนเขาเราถามเสียงร้อนรน พิปป้าเป็นอะไรไปคะก่อนจะถามประโยคต่อไปเธอก็เหลือบมองคนบนเตียงนี่เธอเป็นอะไรคะทําไมถึงอุบป,ปากนะนานาที่ผมพูดคุณไม่พยายามจะเข้าใจเลยใช่ไหมสิทอนขึ้นเสียงดุดันปลุกคนบนเตียงให้รู้สึกตัวเปลือกตาหยุกหยิกก็ฉันจะพลาดเรื่องนี้ได้ยังไงฉันเป็นนักข่าวนะคุณ ในเมื่อฉันตามตื้อคุณมานานคุณก็ไม่ยอมใจอ่อนให้สัมภาษณ์ฉันสักทีฉันก็ต้องหาข่าวอื่นนี่แหละนะไอ้พวกนักข่าวไร้จรรยาบรรณอืมเสียงคนบนเตียงครางฮือคนที่รายรอมรอบเตียงก็เงียบกริบสิบปาขยับตัวทันทีเมื่อเห็นอินทวารืมตาขึ้นอินฟื้นแล้วอินทวาหลับตาอย่างเบลอ และพยายามนึกถึงความทรงจำสุดท้ายก่อนที่เธอจะหลับไปเธอจำได้ว่าตามีพาเธอมาตรวจอาการที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหลังจากกลับถึงกรุงเทพคุณหมออยากให้เธอพักผ่อนดูอาการสักระยะและเธอก็ทานยาที่หมอจัดให้ก่อจะหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้พี่ฟ้าเจ็บของเธอแหบแห้งติดทอนเร็วกว่ากว่าแก้วน้ำที่อยู่ใกล้ของมากที่สุด ตอหลอดไปที่ปากแห้งๆของน้องสไปซยพี่ดินอินทวาหันไปหาสิทรนดื่มน้ำก่อนนะน้องน้อยของพี่ดินนพ,น,นพันนกมองการระคบประงมของสิทอนอย่างกลังขาในความสัมพันธ์ของทั้งสองคนผู้หญิงคนนี้เธอจำได้ต่อไปทานข้าวกับสิป,ปาก็เจอคลับคลายคลับข่าวว่าเคยเจอที่โรงแรมด้วยเธอเป็นใคร อินทวาทิ้งตัวลงอีกครั้งหลังจากดื่มน้ำจนชุ่มคอเธอยิ้มให้กับสิทอนก่อนจะหันไปหาสามีแต่เห็นผู้หญิงอีกคนยืนข้างๆสามีมือของเธอนั้นกอะแขนสิปาด้วยพี่ฟ้าคะสิทอนขยับขึ้นไปนั่งบนเตียงแล้วร่างร่างอิ่มมากอดแนบอกหายเร็วๆนะอินจ๋าลืมเรื่องร้ายๆให้หมดพี่อยู่ที่นี่แล้ว พี่จะไม่ยอมให้อินเป็นอะไรไปอีกนพัณนนพมองคนสามคนสลับกันอย่างงงงวยแต่ขณะที่มองตายตาของอินทวาที่กำลังมองเธออยู่เช่นกันก็หลุบลงผู้หญิงคนนี้มีความสำคัญต่อพี่ฟ้าอินทวาคขืนตัวออกห่างสิดปากหมวดคิ้วสงสัยก่อนสายตาจะชำรเลืองไปมองนพัณนนพแล้วจึงเข้าใจเขาตวัดตามองสีทอนนิดหนึ่ง พี่ชายใหญ่สบตาน้องชายอย่างเข้าใจแล้วเดินอ้อมเตียงมายืนอยู่ข้างนาพ,านนพันนบนานาจ๊ะนี่น้องอินเป็นน้องสะพ้ยของผมเมียในฟ้าฮะนี่พี่ฟ้าแต่งงานแล้วหรอคะครับอินทวาเป็นเมียพี่สิปาตอบและพยายามดึงร่างเล็กมากอดแนบอกอยังห่วงห่วงแต่เจ้าของร่างเล็กก็ขืนกายไม่ยอมให้กอด สงสัยเธอจะคิดฟุ้งซ่านเรื่องอะไรอีกแล้วน้องอินจ๊ะนี่นะพันพนบรามายเวศดูนานา,นาแฟนพี่ดินเองจ้ะและคำตอบของสีทรก็เหมือนทำให้ความหึงหวงในใจของอินทวาม,มอดไหมลงอะไรนะไม่ฉันสีทอเห็นนะพันพน์ไปให้ความร่วมมือจึงโอบปาเล็กแล้วดึงเข้ามาหาตัวเอง ก่อนทําท่าเหมือนจะหอมแก้มโชว์แต่จริงแล้วสิทธอนกาลังกระซิบข้างใบหูลเล็กๆต่างหาถ้าอยากได้ข่าวก็ตอบตกลงแต่งงานกับผมซะรับรองได้เกียรติเลยว่าชั่วชีวิตนี้ผมจะให้คุณประคมข่าวได้เต็มที่นี่คุณจะเธอพยายามจะปฏิเสธเสียงแข็งแต่สิทธอนก็จูบป,ปากอิมหนักนวงหัวใจตาคนอื่นเสียเลย จูบแรกของนพันนกกลายเป็นของสีทรน,นับแต่นี้ผมไม่อนุญาตให้ปฏิเสธเขากระซิบชิดริมฝีปากนุ่มที่เพิ่งดูรสชาติของมายเป็นครั้งแรกไอ้ถ้าคุณไม่ทำเขาผมผมก็จะทำเขาคุณเองวววตาคมกล้าข,ของสีทรทําให้นพันนบต้องหุบปากเงียบความเงียบของเธอก็คือคำตอบอินทวาเห็นยิงสาวที่ถูกจูบ ถูกหอมแก้มก็อมยิ้มพี่ชายใหญ่ของเธอมีคนรักแล้วสินะเป็นเรื่องดีมากๆถ้าพี่ดินจะแต่งงานเสียทีเธอยิ้มให้พี่ชายใหญ่แล้วยิ้มเลยไปยังว่าที่พี่สะพ้ายอีกฝ่ายเห็นรอยยิ้มหว,วานๆนั้นก็อดที่จะยิ้มตอบไม่ได้พี่ดินจะแต่งงานเร็วๆนี้ใช่ไหมคะเธอถามใช่ค่ะ พี่ดินงกำลังจะแต่งงานในไม่ช้านี้ก็ให้นายฟ้าแสงหน้าไปเป็นปีแล้วนี่นาจะรอให้น้องอินมีหลานก่อนเห็นจะทนไม่ไหวใจพี่อยากมีเมียแล้วละจ้ะใช่ไหมจ๊ะนานาสิทธนแก้งหับน,น,นพันนบหญิงสาวทั้งเคินอายอยากจะทรกแผ่นดินหนีเสียตอนนี้ด้วยซ้ำแต่ที่ทำได้ก็แค่ยิ้มให้คนปวดบนเตียงเท่านั้นรอยิ้มของว่าที่พี่สะพย ทำให้อินทววเอ็นตัวซบบานาของสีปาชายหนุ่มกลุ่มมือเธอแน่นแล้วยกขึ้นมาจูบอย่างทนุถนอมขอโทษน้องนานาด้วยนะครับที่พี่พูดไม่เคลียร์เขาขอโทษที่เคยให้สัมภาษณ์นพันนกเรื่องความรักไม่เป็นไรคะ่ะพี่ฟ้าเดี๋ยวนานาแก้ข่าวได้แต่ตอนพี่ฟ้าให้สัมภาษณ์นานาก็รู้แล้วล่ะคะ่ะว่าพี่ฟ้า ต้องมีคนที่ใช่แล้วแน่ๆทำไมถึงรู้ล่ะครับก็เพราะปากกับตาของพี่ฟ้าเวลาตอบคำถามมันบอกว่าพี่ฟ้ากำลังมีความสุขไงคะโอ้โหนี่คุณมองมันออกเก่งกว่าผมซะอีกแล้วเนี่ยสิดทอนโอดครวนฉันใช้ใจมองไม่ได้ใช้ตามองตรงเดียดอย่างคุณนี่นาะดูสิครับน้องอินนี่ขนาดยังไม่แต่งงานกันนะ พี่ยังต้องยอมให้สิทอรฟ้องน้องสะพ้ยเมื่อถูกว่าที่ภรรยาเหน็บแนมแสบสันอินทวาหัวร้อคิดในใจก็ดีแล้วค่ะพี่ดินแบบนี้สิผู้หญิงจะได้รักนานๆแล้วอินละ่ะรักกี่หรือเปล่าจ๊ะคราวนี้เสียงทุมนุ่มของสีปาดังขึ้นทำเอาทุกคนเงียบกริบสิทอรคิดว่าควรจะเปิดโอกาสให้หนุ่มสาว สามีภรรยาได้คุยกันตามลำพังจึงเอ่ยขอตัวพี่กับนานากลับก่อนนะน้องอินแล้วเดี๋ยวพี่โทรหานะขอบคุณพี่ดินกับคุณนานามากๆที่มาเยี่ยมอินนะคะทยกมือไหว้ผู้เอาโสก,กว่าทั้งคู่หายเร็วๆนะคะน้องอินนพัน,นรนพดาเอาว่าอินทวาน่าจะอายุน้อยกว่าเธอจึงเรียกน้อง ขอบคุณค่ะไปนะฟ้าพี่ชายตบบ่าน้องชายหนักๆสีปาพยักหน้าน้อยๆตอบรับนี่คุณจะพาฉันไปไหนเนี่ยปล่อยมือฉันได้แล้วนะนพ,น,นพันนบสลัดมือหลุดจากการกอดกุมของสีทรเมื่อเธอถูกลากมาถึงลานจอดรถเขายอมปล่อยมือเธอแล้วยกมืออีกข้างเขี่ยปลายจมูก เท่าที่นพนมเห็นมันเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงสิทอนกำลังสูดกลิ่นจากมือนุ่มที่ติดปลายนิ้วของเขาตั้งหากเราแยกกันตรงนี้ดีกว่าว่าแล้วนพนพก็เดินไปที่รถซึ่งจอดไว้ไม่ห่างจากรถของสิทอนเท่าไหรนะ่นักถ้าคุณเอาเรื่องในฟ้ากับน้องอินไปลงหนังสือพิมพ์แล้วก็ผมจะเล่นงานทั้งคุณและเจ้านายของคุณไม่ให้ได้ผุดได้เกิดเลยนี่ คุณจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะคุณมีจิตอะไรมาห้ามข่าวก็ข่าวพี่ฟ้าไม่ใช่ข่าวของคุณสักหน่อยนพ,น,นพันนพเดินย้อนกลับมาเท้าเอลตรงหน้าเขาแต่คุณร่วงรํำความเป็นส่วนตัวไร้จรรยาบรณน,นายฟ้าก็ไม่ได้อนุญาตให้คุณประคมข่าวเรื่องนี้ฉันแค่จะรงว่าพี่ฟ้าแต่งงานแล้วไม่ใช่เรื่องเสื่อมเสียตรงไหนแต่ในเมื่อเจ้าตัวไม่ปรารถนาจะเป็นข่าว ก็แสดงว่าคุณเป็นนักข่าวที่ใช้ไม่ได้ับพันโนกกัดปากตัวเองจนเจ็บเลือชินทางผู้ชายตรงหน้าเสียเต็มประดาคนคนนี้ไม่เคยยอมลงให้ใครง่ายๆถ้าเขาออกปากว่าไม่นั่นก็คือไม่ถ้าเขาออกปากว่าจะทำนั่นก็คือทำแล้วเธอจะทำอย่างไรได้เรื่องจะเอาข่าวดีไปตีแผ่ข่าวเ,เสียของคนตรงหน้าดูท่า แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเสร็จแล้วฉันจะขึ้นไปขออนุญาตพี่ฟ้าเมื่อเธอหาทางออกได้ก็เตรียมจะก้าวเดินไปเดี๋ยวสินานา,นาคุณดื่มเรื่องของเราไปแล้วหรืรองไงสิทอนควาแขนเล็กเอาไว้เรื่องของเรานี่คุณอย่าบอกนะว่าผมพูดจริงนะถ้าคุณยอมแต่งงานกับผมผมจะให้คุณสัมภาษณ์ไปช่วชีวิตจะบ้าหรอ เรื่องอะไรฉันต้องทำขนาดนั้นนี่คุณคิดว่าฉันไม่มีทางออกกับเรื่องนี้หรือไงแต่ถ้าฉันจนมุมอาจจะต้องตกงานที่รักฉันก็ไม่แคร์พอเรื่องที่ต้องแต่งงานกับคุณมันเป็นเรื่องที่ฉันไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดอ๋อผมลืมไปคุณนับพัน,นกรามายเวศคุณไม่ใช่นักข่าวกระจกแต่เป็นนักข่าวไฮโซประเภท ไม่ชอบทำงานสบายแต่ชอบงานใช้แรงงานมากกว่าถึงคุณจะตกงานก็ไม่อดอยากอะไรนี่พน,นพันนพเธดหน้าขึ้นอย่างเยอะหยิงจองหองแล้วพยายามสลัดแขนตัวเองออกห่างแต่ไม่เป็นผลถ้าคุณไม่สนใจเรื่องงานก็ไม่เป็นไรแต่สงสัยคุณจะใจดําทนมองหายนะของเพื่อนร่วมงานได้ด้วยคนอย่างคุณไม่เคยสนใจใครอยู่แล้ว นอกจากตัวเองคุณสิทอนยอมปล่อยมือและทำเหมือนหมดความสนใจเธออีกต่อไปเขาเปิดประตูรถก่อนจะเข้าไปนั่งเดี๋ยวคุณจะทำอะไรพวกเขาคุณทำไม่ได้นะคุณดินฉันไม่ยอมให้คุณทำแบบนั้นแน่ผมคงไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังคำคุณกระมังสีทอนดึงประตูปิดแต่นับพนกขวางเอาไว้ เขาเหลือบตาเย็นชาขึ้นมองเธอคนใจร้ายคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้เรื่องนี้คนอื่นไม่เกี่ยวเกี่ยวถ้าผมอยากให้เกี่ยวอิตาบ้าคุณจะเอาอยัางไงกับ่ันกันแน่ฮะนาพันนบกระทืบเท้าเร่าๆอย่างโมโหทำเอาสีทอนยิ้มเย็นก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงกุ้มกลิ่มแต่งงานกับผมทุกอย่างจบตามที่คุณต้องการ คุณนีิมันผมไม่ได้บังคับนะแล้วแต่คุณเลยคนสวยแล้วแต่ของเขาก็ไม่ต่างอะไรกับการบังคับไกลๆนพันนบกัดฟันกรอดอยากจะขวนหน้าหล่อให้เลือดซีบไม่สิถ้ามีขวานเธอจะเอามาถฉาะหน้าเขาให้หมดหล่อให้เขาอยู่บนโลกยังอับอายจนแทาจะเอาปีบคลุมหน้าจะด่าผมในใจอีกนานไหมถ้านาน ผมจะกลับแล้วคุณดินครับเขาขานรับหน้าตายมุมปากกดลึกเพราะกำลังยิ้มน้อยๆน,นานแค่ไหนทั่วชีวิตผมไม่นิยมแต่งแล้วอย่าไม่อยากเป็นพ่อไม้เนื้อหอมแต่ฉันล่ะฉันต้องเสียตัวให้คุณไปตลอดชีวิตนะเธอกลีดเสียงดังลัน่นอย่าลืมอายสิทอนถึงแก้งหันซ้ายหันขวา ทำราวกับเห็นคนเดินพลานหญิงสาวต้องหันไปมองตามแล้วก็แทกลมหายใจออกมาอย่างอัดอัน้นใครว่าละ่ะบางทีผมอาจจะไม่ทำอะไรคุณไปตลอดชีวิตก็ได้เขาแย่ไม่เลิกคุณไอ้คุณบ้าผมรอเล่นนะ่ะสวยๆอย่างคุณใครจะไม่อยากนอนกอดแต่ผมรวยพอจะจ่ายค่าเสียเวลาให้คุณได้ตลอดชีวิตนะนานา,นาน ยิ่งพูดเธอก็ยิ่งโกรธยิ่งโมโหเสียงหวานก็ดังขึ้นเรื่อยๆอย่าเสียงดังไปสิคุณเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าคุณเกี่ยดค่าตัวนะที่รักอย่ามาเรียกฉันแบบนั้นนะฉันไม่ใช่ที่รักของคุณนภันบนบกระทืบเท้าเร่าๆเมื่อจนหันทางขอบตาเธอก็ร้อนเผาอันที่จริงฉันก็น่าเห็นแก่ตัวเพราะคนพวกนั้น ไม่ใช่ญาติพี่น้องของฉันจะบอกอะไรให้นะต่อให้คุณจะฆ่าพวกเขาทั้งเป็นฉันก็ไม่สนใจหรอกคุณอยากจะทำอะไรก็เชิญเลยฉันไม่มีวันรับข้อเสนอบ้าๆของคุณแน่เธอสรุปในที่สุดก่อนจะหันหลังแล้วเดินจากไปอย่างคนเห็นแก่ตัวสิทอนกบกามแน่นคิดจะปราบผู้หญิงอย่า,นาพนนบนั้นไม่ยากท่าทางของเธอ เป็นเพียงปราการบางๆที่เธอพยายามสร้างขึ้นแต่ภายในใจของเธอนั้นกรีดร้องทุรนทุรายเธออาจจะคิดว่าฐานะครอบครัวไม่ทำให้เธอจนหนทางได้ง่ายๆเธอคิดผิดพอเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฐานะแต่มันเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาคนเดียวแล้วคุณจะต้องคานมาหาผมนานา